ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วนะครับผมช่องเราก็แทบจะร้างแล้วนะครับไม่ได้ลงคลิปมาหลายสัปดาห์แล้ว โอเคครับผมซึ่งวันนี้เราก็จะมาเป็นการไต่ rank ขึ้นไปสู่ supreme แต่ในนี้มันเขียนว่าก่อนเรียน หรือผมไม่เคยขึ้นวะ นะครับเพราะว่าตอนนี้เราจะไม่เคยได้สัมผัสกับ rank สีม่วง เลยสักครั้งเดียว โอเคเราจะมาดูกันว่าในวันนี้เรามา warm ลง rank หนึ่งตา แล้วเราจะมาดูกันว่า มันจะเป็นยังไงสำหรับตาแรกของซีซั่น ไปดูเลยครับผม
A few moments later.
ซึ่งในตานี้นะครับผมได้รับหน้าที่เป็น roam นะครับซึ่งในซีซั่นนี้ผมวางแผนไว้ว่าผมจะเป็น full roaming ระดับขั้นสุดยอดนั่นเอง เพราะว่า ขี้เกียจเล่นตำแหน่งอื่นนะครับเล่นตำแหน่งอื่นแล้วมันเครียด ตอนนี้เราก็ช่วยป่าฟาร์มนะครับ ชิลดีเนาะ ตอนนี้เราก็จะมาเคลียร์กลางกัน แล้วก็มี3คนเราจะเคลียร์ creep กันได้อย่างว่องไวนะครับแล้วเราก็จะไปเติมล่างกันอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เราก็เจอลัมเบอร์เขาไม่ค่อยทำอะไร ผมก็ชากเขาเข้ามาเขาก็ผลักผมออกไป ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า แม่งต้นเกมจะเอาอะไรกันเยอะแยะเนาะ แล้วก็มาเคลียร์กลางอีกรอบตอนนี้เราจะลงไปเอามังกร ลัมเบอร์ก็เข้ามาเช็คพุ่มแล้วก็ flicker ไปเรียบร้อยนะครับโอ้ยเสียง ตอนนี้อยู่บน4ตัวใน L ซ้าย ลูบูก็กระโดดเข้ามาพร้อมกับ ulti เข้าไป ตอนนี้ที่เราก็จะตายคู่ แต่คนที่ตายคู่คือบัตเตอร์ไฟเราตายก่อนแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็หนีทิ้งป่าไปเลยนะฮะเราก็พยายาม ชี้ชาโชเชสักเล็กน้อยปานกลาง แล้วเพื่อนก็ตายคน ดีจริงๆผมรู้ตัวดีว่าผมไม่ไหวผมเลยขอตัวกลับก่อน โอเคแล้วก็กลับมานะตอนนี้ก็จะ4นาทีมันก็จะไม่มีสกอร์อะไรเกิดขึ้น ตอนแรกกำลังจะ โถมล่างมีคาฟินี่มาใบไปหนึ่ง step ลากมาแล้วก็ตายไปเรียบร้อยแล้วก็ลากเข้ามาอีกแล้ว กาลีกาลีกับพรื้แล้วก็สายกระสุน M16 ไปลัมเบอร์ตายหาไปเรียบร้อย ระหว่างที่ผมคิดว่าเราจะบวกกันหน้ามังกร ทีมฝั่งตรงข้ามก็ได้เดินออกไปแล้ว บัตเตอร์ไฟต้องการเก็บ stack จาก creep แล้วก็กระโดดเข้าหัวที่หน้าไปที่เรียบร้อยแล้วก็ตายหาไปแล้ว ผมก็กำลังหิวมังกรอยู่ผมก็ตีมังกรอย่างเดียวเพื่อนก็ไม่ช่วยตีเลย แน่นอนลัมเบอร์เลือดน้อยขนาดนี้ต้องเป็นหมายตาของ เหล่าผู้หิวโหยทั้งหลายนะครับลัมเบอร์ก็ Earth Splitter ใส่ผมดึงมาแล้วก็ใบไป แล้วก็ตาย บัตเตอร์ไฟกำลังหิวมากกระโดดเข้าไป1สับแล้วก็2สับแต่เป็นทางเอลสูที่คิวได้นะครับเพราะว่ากระสุนเขาแรงชิบหายนะ ข้างบนดูท่าลำบากผมเลยวิ่งไปด้วยความเร็วแสง แต่การลีก็เปิด M16 ยิงกราดไปเขาก็ได้ทำการหนีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูบูเข้ามาทักทายแล้วก็กระโดดออกไปไม่รู้จะทำเพื่ออะไร ตอนนี้เราก็หมายตาป้อมบนเอาไว้แล้วเราทำการล้อมลูบูไว้นะครับแล้วก็มือลั่นไปโดน ulti ไม่รู้จะมั่วอะไรขนาดนี้นะครับเรียน่าอยู่ข้างล่าง ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วเนาะ โอเคเราก็จะไปโถมกลางกันต่อ ตัวเย็นก็วิ่งไปแบบชิวๆผมดึงคาเฟนี่มาจะไม่มี ulti เพราะว่า ulti อันที่แล้วผมได้ทำการใช้แบบวอลไปแล้ว โอเคได้เวลาปั๊ม stack ครับ ปั่นไปใบปั่นไป1ปั่นไป2ปั่นไป3ยังปั่นได้อีก แล้วก็ ตายโอ้โหกว่าเพื่อนจะมาผมก็กลายเป็นศพไปแล้วนะนี่คือหน้าที่แท้งแล้วก็มีหน้าที่ตายมันเป็นเรื่องปกติ ไม่ใช่แจกนะเรามีหน้าที่ตายแต่ไม่ได้มีหน้าที่แจกนะครับเราต้องเช็ค ดีๆนะ ระหว่างที่ผมตายแล้วก็ไปเช็คเลนบนตอนนี้ผมก็จะลงมาเช็คเลนล่าง ดึงเช็คไปหนึ่ง step ผมเห็นลูบูเดินมาทำท่าผิดปกติรู้สึกว่าเขาเนี่ยจะหลุดไปแล้วเขาตั้งสติได้กระโดดออกมาแต่ก็เจอใบก่อน แล้วก็เจอกาลีเปิด M16 ยัดหน้าไปแล้วก็ตายไปที่เรียบร้อยไม่รู้ว่าเขาหลับหรือเขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมขอให้เขาโชคดี ตอนนี้ตัวเย็นก็ได้ตายแบบเย็นเฉียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ป้อมกลางน่าจะเป็นของเราลัมเบอร์คนเดียวไม่น่าจะเอาป้อมกลางได้นะ ตอนนี้ก็ตีไป ผมแทงป้อมอยู่แล้วป้อมก็แตกนั่นเป็นเรื่องที่ดี ผมก็ปาดไปผมไม่ได้ลาดนะครับเพราะปิด damage เผื่อเพื่อนฆ่าไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ได้ลาดอะเนาะ ปั่นเด้งเลือดด้วยแหละใช่มันจะทำให้เรายืนได้ นานขึ้น คาฟินี่ก็เปิด ulti ไปหวังว่าจะเคลียร์ creep ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนความรู้สึก เราได้บอกว่าเราสามารถจบได้ผมใบลูบูไปลูบูหลับ ตัวเย็นตื่นมาอีกครั้ง แล้วก็ตายอีกครั้ง ตอนนี้ผมปั่นได้อย่าง ไร้ ข้อกังขาอะไรทั้งสิ้น แต่ตอนนี้ creep เราหมดแล้วเราไม่สามารถทำอะไรได้เราต้องแยกย้ายกลับไปทำหน้าที่ของตัวเองต่อไป หลังจากนั้นทีมผมก็ตี dark เราก็ได้ปล่อยน้องในเลนบนเรียบร้อยเพราะว่า2ป้อมล่างเราก็เอาไปที่แล้ว ใน fight ที่แล้วนะ ตอนนี้มีโอกาสชนะสูงมากตอนนี้ผมเจอตัวเย็น ผมทำการใบ้เขาแล้วก็ล้างให้ลิกเตอร์นั่นคือทากิชิมดะอาจารย์ผมเอง เขาหนีออกไป แบบกรีกราดกรกตอนนี้เลนบน creep เข้ามาอย่างเยอะนะ แต่ก็โดนเคลียร์หมดใน wave แรกผมดึงลัมเบอร์เข้ามารู้สึกคาเฟนี่เขาจะลึกมากเลย ตอนนี้ตัวเย็นเขากำลังจะมาล้วง mage ซึ่งเป็นน้องของผมเองแต่ป้อมกลางได้ทำการเสียไปแล้ว และทีมเขาก็ตายไปทั้งหมด4ตัว ดิเลน่าก็บอกว่าจะเล่นทำไมวะตายแม่ง4ตัวแล้ว mage อย่างเราก็คงกันบ้านไม่ได้นะ ลิกเตอร์ก็เข้าไปรับ damage บ่อน้ำแล้วก็ตายเฉย ไม่รู้เขาจะเอาเท่ไปไหนนะ แต่ก็ นั่นแหละครับทุกคน เราก็ได้ดาวแรกมาสำหรับซีซั่นแรกในตาแรกของการ ตอนนี้เราก็ขึ้นเป็น commander 2ดาว IV แล้วนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมอาจจะพูดติดขัดแม่งพูดผิดพูดถูกเลนบนไปเลนล่างเลนกลางไปเลนบนอะไรเงี้ยผมก็พูดแม่งมั่วไปหมด แต่ผมคิดว่าลงคลิปใส่เพลงเฉยๆมันน่าจะน่าเบื่อเกินไป ผมก็เลยอาจจะ พูดเล็กๆน้อยๆพูดนิดหน่อย ไม่น่าจะนิดหน่อยนะก็ตั้งคลิปอ่ะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ดาวต่อไปเราจะได้หรือไม่ก็ติดตาม ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาก่อนครับผม